อันนี้ก็เป็น กิ่งมะเดื่อฝรั่งที่เรา ซื้อมาปักชำเนาะ ส่วนอันนี้เป็นพวกแบล็คเบอร์รี่ที่เราเพาะเมล็ด อันนี้ผักสลัด โตแล้วเห็นปะ เดี๋ยวสิ้นเดือนก็ได้กินแล้ว green oak กับ red oak ที่หลังบ้านเราไม่ปล่อยให้ว่าง ลงไว้สองแปลง ส่วนแปลงนู้นเป็น อะไรนะปูเล่ อันนี้ปูเล่สีม่วง โตแล้ว นี่ไง เห็นไหมริมกำแพงบ้านของเรา เราปลูกในเข่งไงนะ เพราะเราเป็นคนที่ปลูกต้นไม้ ในดินไม่งาม ปลูกในเข่งมันควบคุมอาหารได้ น้ำได้ อะไรได้เนาะ งามมากเลยเห็นปะ กิ่งแค่คืบเดียว และที่สำคัญเธอมีกลิ่นหอม ใบเธอมีกลิ่นหอมมาก เราวางไว้ข้างกำแพงเนาะ ได้ทั้งร่มเงา ได้ทั้งกลิ่นหอม และอนาคต มะเดื่อฝรั่ง เราก็จะได้กินผลเขา ตลอดไปเลย ถ้าเราไม่ทำเขาตายเนาะ เห็นไหม เขาเริ่มจะแตกตาดอก คือเขาจะออกทุกข้อใบเลย อืม งามมาก ปลูกต้นไม้ ให้อะไรกับเราหลายๆอย่าง ให้ความสุข ให้ร่มเงา ให้ผล ให้ความชุ่มชื้น ให้อากาศที่ดี